สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหา cofactor ของเซตให้ดูกันนะคะ ซึ่ง cofactor เนี่ยก่อนอื่นมันคืออะไรก่อนเนาะ ถ้าเราเขียนว่า cofactor ij ของเซต A นะคะ ก็คือหมายความว่าให้เราเอาลบ1ยกกำลัง i บวก j i คือเลขของแถว j คือเลขของหลักนะคะ แล้วคูณกับ minor ij นะคะ แบบนี้ อ่ะงั้นก่อนอื่น cofactor 1 2 เนี่ย cofactor 1 2 เราก็คือเอาลบ1ยกกำลัง 1 บวกกับ 2 แบบนี้ ส่วน minor 1 2 ก็คือตัดแถว 1 หลัก 2 ใช่ไหมคะ เราจะเหลือแค่ 1ลบ2 3 แล้วก็ 1 นะคะ ดังนั้นเราหา det ออกมา แล้วคูณกับลบ1เราจะได้ค่าออกมาเป็นลบ7นะคะ แบบนี้ ส่วนอีกอันนึง cofactor 2 2 เราก็ทำแบบเดียวกัน ก็จะเป็นลบ1ยกกำลัง2บวก2แล้วคูณกับ minor 2 2 ซึ่งก็คือตัดแถว 2 หลัก 2 ออกไป เราจะเหลือแค่2ลบ1 3 1 นะคะ อันนี้หา det แล้วคูณกับลบ1ยกกำลัง4ซึ่งกลายเป็น 1 เราจะได้ออกมาเป็น 5 นะคะ อันนี้ก็คือวิธีหา cofactor เนาะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำเรื่องไหนให้ดูเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย